ENHYPEN ภูมิใจเสนอ รายการนักเรียนขงจื๊อย้อนยุค ENHYPEN ตรุษจีนปี 2025 นี้ ENHYPEN ได้มารวมตัวกันแต่งชุดย้อนยุคเป็นแนวนักเรียนขงจื๊อ ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK
อ่ะฮะฮะแต่เอียอยู่ไหนฮะแต่เอียฮะหาแต่
เฮ้ย มาถึงก็หาแต่ได้เอียเลยนะ จองวอนเนี่ย
เจอซองผ้าป่าครับ
อันนี้ป้ายอะไรเนี่ยตรุษจีน 2025
อาหมวยของพี่จะเป็นแฟนพี่ในอีกวันข้างหน้า ENHYPEN นักเรียนขงจื๊อมาถึงแล้ว
ตรุษจีนนี่เจ้าให้อะไรกับข้ายังจองวอน
อ่ะฮะฮะนายท่านกินก๋วยเตี๋ยวไหมฮะกินไหมฮะนายท่านเจ๊กฮะ
ทุกคนต้องสวมบทบาทเป็นนักเรียนจีน
เจ้ารักใครฮีซึงอะฮิ
ข้าเนอะรักเอ็นจินยังไงเล่า
เอ็นจีนอะฮิ
พี่ฮีสึงเตรียมพัดจีน
โอ
โอ้้ มันเขียนว่าพัดลมครับ มันคือพัดลมอะครับ คือพัดเนี่ย ถ้าพัดมันก็จะมีลมออกมา มันก็คือพัดลมนั่นเอง
อ๋อผัดไทย
เฮ้ย พี่ฮีสึงได้ prop เป็นพัด คือผมได้รับบทบาทเป็นนักเรียนที่เก่งวิทยาศาสตร์ เป็นนักวิจัยเมล็ดดอกทานตะวัน ซึ่งผมน่าจะเป็นคนที่ชอบติด
ติดพัดไว้ใช่ไหม
ใช่ พัดติดตัว
ไอ้นักวิจัยทันตะวันขี้ร้อน
อะไรนะทานตะวันเหรอ
ฮะอะไรนะทันตะวัน
โอ้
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 โอ้เมล็ด
เมล็ดทานตะวัน
เมล็ดทานตะวัน
ทานตะวัน
โอ้พระเจ้า
ตรุษจีนนี่ขอให้ชีวิตสดใสเหมือนดอกทานตะวันนะฮะแต่ไม่ร้อนเป็นกระทะนะฮะไม่ร้อน
พี่ฮิสึงโพสท่าถ่ายรูปแบบน่ารักน่ารักแบบไม่ร้อน
กระทะไม่ฮะ
เฮ้ยวันเสาเทียนวันนี้วันตายของเจ้านะเข้ามาเด้ข้าจะจับเจ้าทำอาหารเลย
พี่เจนักเรียนนักวิจัยกุ๊ก ฉันว่าเข้ากับพี่เจดีนะ
ไม่มีใครในโลกนี้ทำอาหารอร่อยที่สุดไปกว่าผมอีกแล้วแล้วนะ
โคตรชิโมฮิโมฮิโมฮิจูเอาความมั่นใจมาจากไหน
ก็มาจากจองวอนั่นแหละเหมือนจะแกนั่นแหละ
โอ้ยพวกเจ้าทั้งสองคนอย่าทะเลาะกันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวข้าจะจับฟาดเลย
นี่ถ้านายเก่งเรื่องทำอาหารจริงอะนะ เรามาแต่งคำคมสักสองสามท่อนเกี่ยวกับการทำอาหารดีไหม
นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
โอเคเริ่มได้เลยครับมา
ทำปลาเผาอะเผาจนไฟไหม้บ้าน
โอ้ยน่าสงสารนะครับ
อ่ะฮะไอฮิอ่ะฮะไม่ไหวแล้วฮะอ่ะฮะไอฮิ
กั้นขำไม่อยู่แล้วครับ ของผมทำขนมเข่งครับขอให้ไม่หวานเหมือนเงินเคี้ยวให้ไม่ให้ติดฟันเหมือนบินค่าไฟโอ้ยผ่อนบ้านผ่อนรถไม่พอค่าไฟขึ้นค่าไฟลงลงลงขึ้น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 ลงลงอย่างนั้นแหละพอเปิดปิดเปิดปิดไม่ได้เลยอ่ะ
พี่เจคนักวิจัยอักษรศาสตร์
เป็นนักเรียนวิจัยตัวหนังสือฮะจะไปแก้บิลค่าไฟฮะไม่ให้แพง
พี่เจคถูกตอกย้ำความรู้สึก
อ่ะฮะ
เจ็บ มาก
วิอะไรอ่ะติดโหแมวแล้วค่าไฟจะลดฮะพี่เจ๊กเอ้า
เอาเหรอจริงเหรอครับไหนดูซิรถไหม
ผมว่าขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ
โอเคผมจะย้ายบ้านครับ
พี่เจ๊กออกจากบ้านออกไปเลยออกบ้าน
อย่ามาเล่นบ้านผมนะอย่าเข้าบ้านผม
โอ้โหทั้งสองคนน่ะตีกันอีกแล้ว
หนูอยากกลับบ้าน
แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะฮะว่าทำไมปิดโหแมวแล้วค่าไฟจะลดลงมันมีความเชื่อเรื่องโหแมวมาตั้งแต่เมื่อก่อนเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะในสมัยนี้หรือว่าในยุคก่อน
เอาใช่แต่ละบ้านเมื่อก่อนยังไม่มี
ไฟใช่
ก็เลยเอาหูแมวให้ลูกเล่นฆ่าเวลา
คำถามต่อไปเขาบอกว่าทำไมต้องเคาะสะพานก่อนข้าม
มันต้องเคาะด้วยเหรอว่าปกติมันก็เดินข้ามไปเลยนี่หว่า
เอ๊ะทำไมต้องเคาะ
เอาเราไปเคาะแล้วทำไมสะพานมันหักขึ้นมาทำไงอ่ะแล้วจะใครซ่อมอะฮะหรือเคาะอยู่ลื่นๆทำไงครับ
ใช่ลื่นหัวแตกเลยนะแต่อย่างเงี้ยแตกดังอะฮะอะฮิอะฮิป๊อป
หัวบ้านป้ากะสิใจดังเปาะ
อ้าวมันก็แตกดังเป๊ะ
ใช่แต่ดังเปาะไม่เถียงครับ
อะฮิอะฮะจบไหมจบไหมอะฮิ
จบไหมจบ
ไม่แน่พี่เจ๊กเป็นคนที่เรียนอักษรศิลป์ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องทำให้คนไม่เคาะสะพานแต่ข้าเป็นผู้เขียนยัน
ซองหุ่นนักเรียนวิจัย อักษรยันต์
ยันอะไรยันฮีเหรอ
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าเป็นการเรียนในอักษรศิลป์วิจิตรศิลป์ใช่ปะ
ใช่แล้วผมสงสัยเลยว่าไอ้ยันพวกเนี้ยคิมนั้นน่าจะเป็นคนเขียนให้อะ
ความหมายคืออะไร
มันหมายความว่าสมหวังดังปรารถนาทุกเรื่อง
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
ทุกเรื่องแหละนะแต่ยกเว้นค่าไฟของพี่เจ๊กอะผมดูออกนะเพราะผมเป็นนัก
พี่ซอนอูนักวิจัยสีหน้า
วิจัยทางจิตวิทยาสีหน้ามันฟ้องหมดเลยคุณมีเรื่องอะไรในใจอ่ะคุณออกมาแสดงทางสีหน้าหมดเลย
อะฮะฮะ
เนี่ยแปลว่าอะไรตอบดิ
อะฮิฮิอันนี้แปลว่าอะไรฮะ อะฮะฮะอะฮิฮิอะฮะตอบดิฮะตอบดิฮะแปลว่าอะไรฮะอะฮะ
พี่ซอนอูกลั้นขำไม่ไหวกับหน้านิ่งของพี่ฮีซึง
โอ้ไม่ไหวแล้ว อ่านไม่ได้อะหล่อเกิน
ก็แน่นอนอยู่แล้วเหรอครับ
อะฮิอะฮิ
ผมเป็นน้องเล็กสุดนักวิจัยฝึกหัดอาจจะมีอ่านหน้าออกบ้างไม่ออกบ้างน่ะ
นี่อ่านหน้าไม่เอาไม่เป็นไรอ่านใจสาวๆดีกว่านะน้อง
โอ้ว้าวเยี่ยมไปเลยเยี่ยม
แนะนำน้องได้ดีๆมากเลย
ผลโป้ในดวงใจฉันจะเป็นใคร
นิกกี้ชอบเล่นกีฬาดินะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเล่นกีฬาเก่งที่จะวัดใจสาวๆได้ไหมนะพี่นิกินักเรียนนักวิจัยการใช้ร่างกาย
ใช้ส่วนไหนอะครับส่วนเอวเยอะหรือเปล่าครับเอวแบบเอว 4G อะน้อง
<laughs> มันจะเอาให้ได้เลย
มันจะเอาให้ได้เลย
โอ้ยนิกกี้ว่าไป
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เรื่องจริงครับ
ถ้าฉันเด้งเอวแล้วแต่ว่าฉันออกซื่อไม่ได้ก็ขอเปลี่ยนเป็นยกจานแทนละกัน
แม่ถ้าเป็นอ่อนน้อมถ่อมตน
เอาชาอูหลงมาเสิร์ฟให้ข้าหน่อยสิ
ผมชาชักฮะชักฮะชัก
<laughs> ชักอะไรชักอะไร
นะพี่สองหุ่น
เอาโคตรดีว่าเปลี่ยนเรื่องไม่งั้นยาว
นิกิลังเลเขาเลือกที่จะทำแบบนั้นหรือไม่
นิกิเอาว่ะเอาว่ะนิกิเอาว่ะ
เงียบนะ จะดีไหมวะ และในที่สุดโนโนเดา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 โน
โอ้ let's go
โนโนเพลงโนเดา
โอ้โหเอว 5G
จำเพลงโอ้โหโอ้โห
เอาไปเลยเต็มแม็กซ์
โอ้โหเดาจังได้กับบลุด
เดาจังใดก็บอลุด
พี่นิกิเต้นแบบดุดันไม่เกรงใจใครฮึบแล้วไปชักชักชัก
อ่าฮะฮะอาฮิ
นิกิสุดยอด
ช้างช้างช้างแต่น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันนะตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆ
โอ้โห
นิกกี้เต้นยำยำช้างน้อยเลยว่ะ
ฉันช้างใหญ่นะไม่ได้ช้างเล็กจะบ้าหรือไง
นิกกี้เต้นยำยำช้างน้อย นิกกี้ช้างน้อย
บอกเขาไปสิผมไม่เล็กนะครับ
โอ้ยผมจะบ้าตายแล้วกับไอ้เกมนี้น่ะโธ่
ฉันจะบ้าตาย
พี่นิกิเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเรื่องการเต้นน่ะ
อะฮิฮิเต้นอะไรไม่เห็นมันเต้นเลยสักอย่างเลยอะเต้นอะไรก็ไม่รู้ช้างน้อย เต้นไม่ดูอายุตัวเองเลยอะ
<laughs>
เออข้าน่ะแก่แล้ว
ข้าน่ะแก่แล้ว
เราเป็นนักเรียนย้อนยุคนี่นะ
ใช่ ก็บอกแล้ว
ลมพัดตึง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 ขอคารวะค่ะหนูบัณฑิตหยางจองวัน
นักเรียนบัณฑิตนักวิจัยแมวหยางจ๋องวอน
อะฮิฮิอะไรเนี่ยล่าเลยกันหน่อยสิจ๊ะหนูหนูอะฮะ
โอ้ว้าวว้าวเยี่ยมไปเลยครับท่านหยางครับเยี่ยม
ว้าวเออเยี่ยมไปเลยครับ
วับต่อไปจองวอนจะทำหน้าแมวให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ
เยี่ยม
อืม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 
<laughs>
อะฮิอะฮะอะฮิอีอีเหมียวเหมียวเหมียวกุศไดอะ
โอ้ เหมียวเหมียวกูสะได
อะฮะอะฮิอะฮะอะฮะอะฮิอะฮะหัวเราะอะไรวะหัวเราะอะไรกันวะน่าขำขนาดนั้นเลยเหรออะฮะฮะอะฮะฮะ
พอละครับ
เออ
พวกท่านทั้งหลายได้แนะนำตัวกันไปละ ต่อไปทุกคน
คิดว่าพี่ฮิซึงจะแกะเมล็ดทานตะวันได้1 นาทีจริงไหม
ฉันว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้
ฉันเชื่อนะมันก็ดีๆมันก็โดดแล้วแหละอะฮะอะฮิ
แล้วไปแกะทำไมอ่ะครับ
นั่นน่ะสิทีมงานให้ทำอะไรกันแน่เนี่ย
อ้าวอะไรวะ
เต็มที่เลยฉันว่า15
20
อะฮะไม่มีใครแคร์คุณหรอกฮะแต่แป้งแคร์
น้องจองทาแป้งแค
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรวะอารมณ์ไหนวะ
อารมณ์ค้างละมั่งแบบเนี้ย
พี่ฮิซึงต้องแกะ10 เม็ดภายใน1 นาทีแม่มันก็เรื่องจิ๊บจอยนะแบบเนี้ยเขาจะทำได้หรือไม่ไปรับชมกันเลยครับเฮ้ยดูดิดูให้ดีนะทุกคนตั้งใจดูอย่างใจจดใจจ่อโอ้ยโดนมืออุ้ย
อุ้ยโดนมือครับเฮ้ยหยอกครับหยอก
โอ้ย เอาเม็ดที่2 ฮึบนี่โอ้ไม่ไหวแล้วขอกินก่อนเลยนะหิวมาก
จะทำอะไรทำไมทำแบบเนี้ยเขาให้แกะไม่ได้มาไว้กินอะฮะ
โอ้ยไม่ทันละ
หมดเวลาพี่ฮิซึงทำไปได้8 เม็ดเฮ้ยอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวนะเนี่ย
อู้ใช่นะ
เองอ่ะจะ10 ดูสิอีกนิดเดียวอ่ะก็จะ10 เม็ดแล้วทำไม
ก็ถ้าไม่กินก่อนแล้วไปกินทำไมวะ
ให้อภัยในความหล่อของผมด้วยนะครับเอนจินแง เกมแรกพี่ฮิซึงไม่ผ่านนะครับ
โอ้
ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นไปได้นะ
อะฮะทำอะไรอาสคริปต์เหรออาสคริปต์เหรอฮะอะฮะทำอะไรทำอะไร
เปล่านะเปล่าเปล่า
จองวอนต้องจับไม้บรรทัดที่ร่วงลงมาไม่เกิน10 เซนแบบแมว
เมียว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 
จะร้องอะไรกันนะกันหนาววะ
ใจเย็นสิพอหุนเจ๊ก
ฮะขุนเจ๊กผมมั่นใจว่าเขาทำได้รออยู่ทั้งวันน่ะเมียวเมียวเมียว
ท่านจอมครับแมวร้องไงนะ
อะฮะอะฮิอะฮะเอาฮุอะฮุ
พอกันเลยพอกันทีพอกันที
เอ้ยไม่ทำได้นี่หว่าเล่นเกมแทนฉันเลยมาอะฮะอะฮะ
อ้าวฉันจะทำได้นี่หว่า
อะฮุ เมียวเมียวอืม อืมอะฮะไอ้ อะฮิได้ไหมฮะได้ไหมฮะอะฮะได้ไหมฮะ อะฮะได้ไหมฮะ ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ทำได้
เฮ้ยเยี่ยม
โอ้
ว้าวเยี่ยม
เลย
โห
อ้า ว
เกมผีบ้าผีบอเลยวะแต่ผมก็ทำได้สำเร็จฮะอาฮะ อาฮิ
พี่จองวอนทำสำเร็จนะครับ
ต่อไปเกม
เกมจับผิดภาพ
อุ้ยดูนั่นสิเป็นภาพของพวกเรา ENHYPEN ละ
โอ้ใช่ใช่
แล้วอันไหนคือภาพจริงล่ะเนี่ยมีหลอกด้วยนะมีซ้ายขวา
ไม่
ไม่สิซอนอูไม่ใช่ภาพนั้นไม่ใช่
นี่เป็นเพียงไฮไลท์ของเกมเท่านั้นเกมต่อไปพี่เจคจะอ่านตัวหนังสือสลับกันได้หรือไม่
โอ้คนนี้ไม่ได้
ล่มจม
เศร้าครับ
พ่อคุณเจคน่ะไอ้ออนหัดเอ้ย
นายต้องภูมิใจนะมีแต่คำชมทั้งนั้นเลยเจค
แต่ผมเศร้า
จะเศร้าไปทำไมแค่คนมันเบิดใจ
เฮ้ยคุยอะไรกันเนี้ย
ผมเชื่อนะ
เชื่อว่าไม่ได้
ให้กำลังใจเข้าฉันก็ว่า มันก็ไม่ได้หรอกไม่มีทาง
เกมแรกมาเริ่มกันเลยคำแรกสับปะรด
สับปะสับหมูสับไข่สับ
ให้ผลคำ
อะไรเนี่ยคำที่สองตำซิมติ่มซำคกยกซบยกซดคกยก
ผมว่าเขาหิวมากกว่านะคุณท่านเจค
อย่ามากวนสิวะอมิยวนสิวะอะไรวะ
โอ้
เอาอะไรเอาอะไร
อวลีอวิลู
เอาวิรูข้อที่สี่นั้นแฮมโตหนูแฮมเตอร์เอาฟวยฟวยฟวยเอาไปถวยถวยถวยควับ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 ทีมงานสรรหาเหลือเกินเนาะทดสอบซาทะทักษะโตแมงแตงโมมาม่ามาม่ามันจะผลยังไงวะทามีมทีมงานเดี๋ยวก็ตบกระบาล สันฐานสันดานไม้บรรทัดสันฐานหัวละล้านหัวโจโอ้ยพอแล้ววะเฮ้ยเล่นซะแข็งเลยแล้วจะไปเสยใครหัวละล้านหัวโจ
ทุกคนปรบมือให้เพราะความมั่ว
มั่วในใจจริงเว้ย
หุบปากไปเลยผมผ่านแล้วใช่ไหมผมผ่านใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
พี่เจคผ่านการทดสอบและแล้วตอนนี้พี่เจคก็ได้เป็นปรมาจารย์ของทีมเนื่องจากเป็นเกมที่ค่อนข้างยากทุกคนเลยมาดื่มฉลองกันมาดูเกมถัดไปพี่ซอนอูจะทำหน้ายังไงเมื่อกำลังกินมะนาว โอ้ยแสบ
เอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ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 อ่ะฮะอ่ะฮิอ่ะฮะ
ขอร้องกินมะนาวแบบนั้นเถอะ
ผมปลูกมะนาวนี่เองกับมือเลยนะครับ
เชื่อเขาเลยมะนาวเน่า
โอ้โหกลิ่นหึ่งเต็มสตู
แต่พี่ซอนอูก็กินไปแล้ว
โอ้ดูน่าจะอร่อยกับมะนาวเน่านะครับ
แล้วไม่เปรี้ยวสักคำกินหน้าตาเฉยเฉยเอามานี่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 เลย
เจ้าวันทำอะไรไม่ให้กินใช่ไหม
เปล่าให้กินหมดทั้งลูกเลย
กินเข้าไปสิจ้ะกินเข้าไปให้หมดเลยจ้ะเอาเลยจ้ะหิวเลยจ้ะหิวเลย
เป็นไงอร่อยไหมฮะ
ไม่ตอบเขาไม่ตอบเขา
โอ้มะนาวสวนผมเน่าจริงว่ะโทษที
สุดท้ายก็กินจนหมด
พรุ่งนี้ครี่แตกแน่
หักในขี้หัก
ระวังนะ
โอ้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 
โอ้ยน้ำมะนาวกระเด็นเข้าตาพี่ซึงครับ
โอ้ย ใช่ครับก็เลยต้องออกไปจากกองถ่ายก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่นะครับโทษทีนะ
น้องๆหนูๆก็ระวังกันด้วยนะ
วิธีปฐมพยาบาลห้ามเอามือสกปรกขยี้ตาลืมตาในน้ำแล้วก็ใช้น้ำสะอาดนะครับ
พี่ซอนอูผ่านการทดสอบเกมต่อไปพี่ซองฮุนต้องเขียนพู่กันด้วยมือข้างเดียว
พวกเจ้าคิดว่าไง
ได้ข้อรับ
ได้จ้ะนายจ้า
ได้หมดถ้าสดชื่น
ท่านทำได้อยู่แล้ว
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
จริงจ้า
จ้าละมาจัดจริงจ้าอะฮะอาฮิจริงใจไม่จริงโจโอ้โหโอโจอะฮะอาโจอาฮิอาโจอาเจ
อาโจอาจิเอ้ยเอ้ยฉันทำได้เว้ยเอ้ยติดเลยเห็นไหม
ติดแล้วติดทนนานเลย
จริงโจ
<laughs>
เอ้ยอะไรกันเหรอ
ดูพวกกันที่ทีมงานเอามาดิเป็น10 กิโล
เอ้าแล้วพี่ซองฮุนจะทำได้ไหมล่ะนั่น
เฮ้บเออ เขียนหนังสือยังไงให้กล้ามขึ้น
ก็ทำแบบนี้ไงครับ
ยกขึ้นยกลง
เขียนหนังสือแล้วมีพลังนะอ่ะฮะอ่ะฮิอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮิดูสิฮะอ่ะฮะดูเขาสิ
พี่จองวอนแซวไม่หยุดเลย
อ่ะฮะน่าสงสารนะฮะเขียนหนังสือไม่พอยังต้องมายกแบกน้ำหนักอ่ะฮะ
โอ้ ยโอ้โห ย
เป็นไงฮะเขียนหนังสือเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหมฮะก้าวขึ้นยังฮะ
ผมรู้ว่าทุกคนเหนื่อยคอแห้งครับผมเลยมีลูกอมโบตันยาสีฟันคอเกตมาฝากครับ
ทุกคนสดชื่นกันหมดยกเว้นซองหุ่น
ทีมงานครับขอลูกอมให้พี่ซองฮูหน่อยอะไรนะหมดแล้ว
หมดฮะหมดหมด
อ้ายไม่ไหวแล้วเว้ยพอพอกันทีเปล่า
อดกินฮะ กินสิฮะกินเลยฮะกินออกมาฮะ กินสิครับไอ้ฮิ
ปรบมือให้ครับ
มันแค้น
ไม่มีลูกอมให้นะฮะไม่มีฮะไม่มีฮะ
มันแค้นครับต้องให้ผ่านนะครับทุกคนได้กินอมหมดเดี๋ยวเว้นผม10 กิโลเนี่ย
แต่พี่ซองหุ่นก็ทำสำเร็จ
ได้ข่าวว่าท่านนะฮะเขียนมา20 ปีไม่ใช่เหรอ ทำไมมันหนักอย่างเงี้ยฮะทำไม
เออใช่นั่นน่ะสิใช่
ใช่ครับใช่
มันหนักอย่างงี้
ใช่ใช่
20 ปีแลก10 โลไม่คุ้มเลย
คุ้มสิฮะได้สิฮะได้กล้าม
ได้เข้าโรงพยาบาลมากกว่า
เกมต่อไปพี่เจเอาผ้าปิดตาและหั่นต๊อกบกกิ20 ชิ้นภายใน
อ้าวเขาไม่ได้บอกว่าภายในกี่วิอะอะไรอะ
อะไรวะแบบนี้ทีมงานมันก็ลำเอียงนี่วะเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้น้องจ๋องไม่ยอมนะฮะมันจ๋องไม่ยอม
เราจะจับเวลาพวกเราไปเพื่ออะไรกันน่ะเคยจับไหมจับตรงเนี้ยที่หัวใจเนี่ยฮะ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 
น้องจ๋องขอ4-5 วิ
ขอให้เจหรือขอให้ตัวเอง
หันปิดทาง
พี่จองวอนเสนอไปทีมงานจึงลดเหลือ30ทำให้เกิดความท้าทายมากขึ้น
เอาเหรอ
โทษนะน้องเจพี่ทำให้น้องกดดันไป
มากมากโคตรโคตรเลยพี่
เห็นอะไรไหมครับ
แล้วผมก็ไม่เห็นอะไรเลย
ดีแล้วครับ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะผมจะกลับบ้านยังไงอ่ะ
วายหวาดเสียว
โดนละโดนละโดนละโดน
โอ้พอที่ครับหยุดเถอะครับหยุดเถอะ
ยังไม่โดนเว้ยยังไม่โดนเว้ยยังไม่โดน
อ้าย
นี่
แบบลุ้นมากอ่ะไอ้
เฮ้ยโดนมือว่ะ
เฮ้ยพี่เจโดนมือแล้วโอ๊ยโดนแล้ว
อะอะไรนะโดนเหรอ
หามือให้หน่อยหาเร็ว
นี่ฉันเจอนิ้วนายแล้วครับนี่อยู่นี่ฉันเอามาใส่เล่นก่อน
อยู่ไหน ไหนไม่ใช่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 
<laughs>
เราหามาแสงอะไรกันหานิ้วให้ก่อนหานิ้ว
อู้
โอ้พี่เจหั่นนิ้วตัวเอง
ให้เลย นับก่อน1 2 3 4 5 6 7ในนิ้วตัวเองอยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวไม่ได้หันนี่หว่าโทษทีฮะ
อย่างเงียบกันหมดได้ปะแค่แกล้งได้นิดหน่อยเองอะร้องยังเสียงห้องเสียงแหบเลย ขอผ่านค่ะ
พี่เจผ่าน ไปนิกิปะ พี่นิกิเต้นเพลงโนด้าแบบเร็วคูณ2
โนเด้า
จังได
ก็บรรลุ
ผมเชื่อในเรื่องทักษะอันแพรวๆนะครับผมเห็นมากับตาเลย
นิกิเต้นเก่งมากนะบอกไว้ก่อนเลยละครับ
ไหนๆก็พูดแล้วนิกิลุกเต้นโชว์เลย
เอาแล้วเอาแล้ว ว่าไงพ่อหนุ่มสุพรรณ
ว่าไงพ่อหนุ่มสุพรรณ
โนเด้ายัง
พี่นิกิจะเต้นเพลงโนเด้าแบบเร็วคูณ2ได้หรือไม่นั้นต้องไปติดตามการเด้าของพี่นิกิเลยครับ
โอ้โหโนเด้า
พี่นิกิกำลังเต้นเพลงโนเด้าและเขาจะทำยังไงต่อไป นิกิลังเลเขาเลือกที่จะทำแบบนั้นหรือไม่ เงียบนะ
เอาว่ะเอาว่ะนิกิเอาว่ะ
จะทำได้ไหมวะ และในที่สุดโนโนเดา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 โน
Let's go
เพลงโนเดา
โอ้โหเอล 5G
จำเพลง
เอาไปเลยเต็ม max
โอ้โหเดา
เดาจังใดก็บรรลุ
จังได้กับบรรลุ พี่นิกิเต้นแบบดุดันไม่เกรงใจใครฮึบแล้วไปชักชักชัก
อ่าฮะฮะอาฮิ
ช้างช้างช้างแต่น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันนะตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆ
โอ้โห โอ้ย
พี่นิกิโชว์เสน่ห์การเต้นเพลงโนด้าแบบเท่ๆปิดจบ
พี่นิกิเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเรื่องการเต้นน่ะ
เฮ้ย ฉันช้างใหญ่เว้ยไม่ใช่ช้างเล็ก
จะบ้าละเขิน
ทุกคน จะขอบคุณเกมนี้นะมันทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันเต้นได้พี่นิกิเต้นเพลงโนด้าแบบคูณ2ได้สำเร็จ
ขอแสดงความยินดีกับท่านมิตรีด้วยนะครับ
นิกิ ได้เลยพี่เจ๊ครับ
เอาล่ะเราไปเกมต่อไปกันดีกว่า
เกมถัดไปเกมทดสอบการฟัง
อ่าฮะฟังแล้วไม่เข้าใจแต่อยากให้รู้ว่าฟังอยู่อ่าฮะอาฮิ
อะไรวะ
อ่าฮะฟังแบบผู้ชายทะลุหูหวา
แต่ถ้าเธอเดินมาแค่พยักหน้าแล้วก็จากไปอ่ะ
อย่าเพิ่งไปสักยกเปล่า
อ่าฮะฮะอ่าฮะ
ตั้งใจฟังให้ดีคำที่คุณได้ยินดังต่อไปนี้มีคำว่าฮีซึงกี่ครั้ง
2 5
เดี๋ยวพี่จองวอนยังไม่ได้เริ่มเลยทุกคนตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อ พี่ฮีซึงยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะเริ่ม พี่เจคส่องกบ พี่สองหุ่นกระดิกนิ้วรอจนมือเป็นง่อย ทุกคนได้แต่รอฟังคำตอบจากทีมงาน ซอนอูนั่งคิดจนเพ้อเพี้ยน
โอ้
โอ้โหฉันว่าเลิกเถอะเลิกกองปิดกองเดาไปเลย8
10ละกัน
2 5
6อาชาครับ
9ลีโอ
9แล้วกัน
7หนุมาน
คำตอบที่ถูกต้องคือ8เฮ้ยฉันตอบถูกฉันชนะรู้ได้ไงว่าชื่อฉันมี8ครั้งใช่ไปยอนหนังสือม.ปลายไงตุรินิกิ
ตั้งแต่ฟังฮะต่อไปเป็นคำว่าเจฮะมีกี่ครั้งฮะ
ต่อไปเป็นคราวของพี่เจ1ฉันรู้แล้วฉันรู้
อะไรวะยังไม่ทันเล่น
อ่าฮะฮะ รู้ได้ไง
รู้ได้ไง
เลยมันรู้ได้
ฮะรู้
รู้ได้
ไงวะ
ได้ไงฮะ
ไงวะ
ยังไม่ทันเล่นเลยรู้ได้ไงฉันรู้ว่าหมายถึงว่าเจอะไม่ใช่เจคใช่ไหม
อ๋อเจกับเจอักษรมันคล้ายกัน
โอ้ก็นึกว่ารู้คำตอบแล้ว
เริ่มได้ ซอนอูคิดว่า10 9พี่สองหุ่นหลับรอแล้ว ทุกคนนั่งสับประงกจองวอนนั่งสมาธิเข้าฌาน ซอนอูนับนิ้วดีดจมูก พี่เจคหลับคาโต๊ะ หมดเวลาแล้วอาจจะ
นี่สี่ชัวร์สี่
ซี่ตัว
อาจะ
ฉัน
ห้าห้า
ห้า
สี่เว้ย
หก
ห้า
สี่ครับ
สี่ห้า
หมายเลขสี่
ฉันก็ว่าสี่คำตอบก็คือมีชื่อพี่เจ5ครั้ง พี่ฮิซึงจึงได้เป็นพระเอกในเกมนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ่าฮะต่อไปเป็นชื่อนิกกี้ฮะนิกกี้ฮะ
ต้องมีคำว่าซุกี้แห้งแน่เลย
นิกกี้ไนกี้
เริ่มได้ พี่นิกิกระดิกนิ้วรอแบบพี่ซองหุ่นเป็นง่อยไปอีกคนแล้ว พี่ซองหุ่นรับไม่ได้จนหลับรอ พี่เจคเป็นงูเหลือม ซอนอูและจองวอนเหมือนดูหนัง หมดเวลา
เฮ้ย
อ่ะป
เฮ้ยจองวอนยกก่อนนะเฮ้ย
10ไปดิ7ครับ
8 5
3ครับ
<laughs> เหมือนเล่นหวย
ของผม7นะ
ผมหกแล้วกัน
ฉัน8แต่ขอเปลี่ยนเป็น9คำตอบคือ มีชื่อพี่นิกิซ้ำแค่6ครั้งเท่านั้น
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยอะไรการอะไรอะไรการอะไร
เย้
ไม่ถูกสักข้อ
สี่ได้ห้าตอบผิดหมดเลยห้าตอบผิดหมดเลยห้า
ผิดเป็นครูจะได้รู้วิชานาย
ใช่ ตอนนี้สำนักพวกเรานะมีเกมเล่นด้วย ผู้ชนะเน่ะไม่ต้องพึ่งโชคหรอก ถูก
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ต้อง
ตอนนี้คงจะหมดเวลาสนุกของสำนักเรา ENHYPEN สำนักเราต้องเปลี่ยนไหใหม่แล้วแหละไหเก่ามันพัง
จบเกมการแข่งขันของวันนี้
ยังไม่จบฮะมีรับรางวัลอีกฮะ อ่ะฮิอ่ะฮะอ่ะฮิ
โอ้โอ้ตั้งตาดูจังเลยทหารรับใช้ มา เอารางวัลของใหญ่มา
ใหญ่มากฮะแบนแต่
มันคืออะไรอ่ะ ของชำร่วยเหรอ
มันคือกระปุกฮะกระปุกออมสินฮะ
ระวังแตกนะครับเฮ้ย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 ก็บอกว่าระวังแตก
ยาอาโอ้ยโอ้ย
วันนี้พวกเรา ENHYPEN เป็นนักเรียนขงจื๊อฮะอาฮิใช่ไหมฮะ
ใช่ซินเจียยู่อีงวันนี้ต้องใช้อะนะ เป็นนักเรียนจีน ตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ในปี 2025 นี้เน่ะก็ขอให้ปีใหม่ตรุษจีนนี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ข้าขออวยพรให้เอ็นจินทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ข้าพเจ้าขอให้ทุกคนสุขสมหวังดังปรารถนาคิดอะไรก็คิดแต่สิ่งดี
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้คำอวยพรนี้กลับไปหาทุกคน
ร้อยเท่าพันเท่าแน่นอนอาฮะอาฮิอาวุ
ขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆครอบครัวมีความสุขทุกบ้านทุกคนทุกบ้านทุกเมืองข้านักเรียนบัณฑิตเจและวง ENHYPEN
เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านขอคารวะ
ขอคารวะ
วู้ฮู้บ๊ายบาย
บายบาย ไว้เจอกันเทปหน้า
Believe ENHYPEN ภูมิใจเสนอ นักเรียนย้อนยุคขงจื๊อ ENHYPEN ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK